สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มุมความสุขจูนนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมของเล่นเด็กสมัยโบราณค่ะ ชื่อว่าม้าโยกเยกกันค่ะ ของเล่นชิ้นนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของคนไทยเลยทีเดียวก็ว่าได้ค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ ของเล่นเด็กสมัยโบราณที่น่าอนุรักษ์ไว้นะคะ เห็นความน่ารักความสวยและความเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของคนไทยนะคะ คลิปนี้นะคะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ